สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเกอร์นะครับ
ผมเซย่านะครับ พวกเราสองคนอยู่ที่โรงเรียนเซนต์ดอมินิกกรุงเทพครับ และตอนนี้พวกผมใกล้ๆจะปิดเทอมแล้วด้วยครับ
จะว่าไปแล้วครับ1 ปีการศึกษาที่ผ่านมานี่ผ่านมาอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วทางโรงเรียนของเรานะครับ ยังมีกิจกรรมหลายอย่างมากมายเลยนะครับเนี่ย
เราสองคนนะครับอยู่ในวงซาวิโอคอรัสซึ่งเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายงานอภิบาลของโรงเรียนเซนต์ดอมินิกครับ
เช่นเดียวกับงานคำสอนครับที่อยู่ในฝ่ายงานอภิบาล
จึงเป็นที่เข้าใจว่าเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน เราจึงรวบรวมงานกิจการนักเรียน กิจกรรมคาทอลิก และงานสื่อสารสนเทศกับงานคำสอนเข้าด้วยกัน
สำหรับงานต่างๆนะครับ ที่ฝ่ายงานอภิบาลของโรงเรียนเราได้จัดขึ้นจะมีอะไรกันบ้าง อยากรู้ไหมครับ
ได้ครับ
งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ
เริ่มด้วยกิจกรรมแรกครับ กิจกรรมฟื้นฟูจิตใจนักเรียนคาทอลิกในระดับชั้นมัธยมศึกษา ในปีนี้ได้จัดขึ้นในหัวข้อ As the Yeast in Today Human Family ซึ่งในปีนี้ได้จัดขึ้นที่แลนด์บีชรีสอร์ทอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
โดยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 จัดขึ้นระหว่างวันเสาร์ที่ 1 ถึงวันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคม ปี 2566 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จัดขึ้นระหว่างวันเสาร์ที่ 15 ถึงวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม 2566
บรรยากาศสนุกและอบอุ่นมากๆเลยนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆได้รับความรู้จากคุณพ่อแน่นอนครับ
ใช่ครับ และที่สำคัญนะครับ หัวข้อที่อบรมนั้นก็คือ
สเตนนาในปี 2023 ครับ จะว่าไปนะครับ กิจกรรมที่ทางฝ่ายงานอภิบาลได้จัดขึ้นตลอดทั้งปีนี้ มีแนวทางเป็นคำขวัญของอัคราธิการ เป็นหัวใจสำคัญในกิจกรรมเลยนะครับ
มาถึงกิจกรรมที่เป็นหัวใจหลักของโรงเรียนแล้วนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมฉลองนักบุญดอมินิก ซาวิโอ ซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนนะครับ
พวกเราเริ่มด้วยการนำท่านนักบุญโดมินิกซาวิโอไปประดิษฐานที่ห้องเรียน ซึ่งธรรมเนียมประเพณีนี้ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายรุ่น โดยมีคณะผู้ใหญ่ได้มอบท่านนักบุญโดมินิกซาวิโอให้พวกเราได้พาท่านไปอยู่ท่ามกลางพวกเราในห้องเรียน และแน่นอนครับ พวกเราจะต้องมีการจัดประกวดมุมถวายเกียรตินักบุญโดมินิกซาวิโอในหัวข้อ Care of Creation Our Mission
ฉลองพี่ดอมินิกทั้งทีนะครับ ยังมีกิจกรรมอีกมากมายเลย เช่น กิจกรรมบูรณาการนักบุญดอมินิกกับ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้หัวข้อ As the Yeast Active กิจกรรมแฟนพันธุ์แท้พี่ดอมินิก ตอบปัญหาเกี่ยวกับชีวประวัตินักบุญดอมินิกซาวิโอ
กิจกรรมตอบคำถามจากการชมวิดีทัศน์เรื่อง As the Yeast Active โดยเป็นการตอบคำถามออนไลน์ ซึ่งได้รับกิตติบัตรเลยนะครับ ถ้าผ่านเกณฑ์ และมีพิธีตีวานเตรียมฉลองนักบุญดอมินิกซาวิโอ 3 วัน เพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของพวกเราทุกคนครับ
ใช่ครับ พิธีฉลองนักบุญดอมินิกซาวิโอ ถูกจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม โดยเริ่มจากพิธีบูชาขอบพระคุณฉลองนักบุญดอมินิก กิจกรรมประกวดดอมินิกน้อย ละครเทิดเกียรตินักบุญดอมินิกซาวิโอ และจบลงด้วยถวายเกียรติและแห่พระรูปนักบุญดอมินิกรอบโรงเรียนของพวกเราครับ
โดยนักเรียนที่แห่บุษบกนั่นก็คือพี่ม.6 ของพวกเราเองครับ
Over, come closer. Oh, someday we will collide someplace where we can hide our space. Forget the world outside just for a while.
อดทนหน่อยนะเพื่อน อีกแค่4 ปีเองอะ ครับ และกิจกรรมฉลองพี่ดอมินิกของพวกเรานะครับ เป็นกิจกรรมสุดท้ายของภาคเรียนที่ 1 ครับ
สำหรับภาคเรียนที่ 2 กิจกรรมแรกของงานอภิบาลนั่นก็คือ กิจกรรมฟื้นฟูจิตใจคุณครูคาทอลิก ซึ่งในปีนี้คณะผู้ใหญ่ได้พาคณะครูไปเยี่ยมชมณวัดพระตรีเอกภาพ พัทยาจังหวัดชลบุรี
กิจกรรมต่อมาคือ การประชุมผู้ปกครองเพื่อเตรียมความพร้อมนักเรียนคาทอลิก ในการรับศีลมหาสนิทครั้งแรกและศีลกำลัง ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับได้จัดขึ้นที่โรงเรียนของพวกเราเองนะครับ โดยมีคุณพ่อยรัตน์ชัยรา คุณพ่อจิตตาภิบาลของเราเป็นผู้ให้อบรมครับ
และมาถึงช่วงเวลาที่พวกเราสองคนและเพื่อนๆรอคอยกันครับ นั่นก็คือกิจกรรมในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ซึ่งในปีนี้ทางโรงเรียนเซนต์ดอมินิกได้จัดขึ้นในหัวข้อ Care of Creation Our Mission คริสต์มาสรักโลกและแบ่งปันเพื่อสร้างสันติภาพ
มีกิจกรรมมากมายเลยนะครับในเทศกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นพิธีตีวาน กิจกรรมสังสรรค์ต่างๆ มากมาย ทางโรงเรียนของเรานะครับ ได้จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคม เช่น การแสดงละครถวายเกียรติแด่องค์พระกุมาร พิธีถวายเกียรติแด่องค์พระกุมารเยซู พิธีการส่งความสุขคณะผู้ใหญ่
ในภาคกิจกรรมรื่นเริงก็จะมีกิจกรรม Christmas Charity Gift กิจกรรมสอยดาว กิจกรรม ID Student Gift และมีการแข่งขันกีฬา นับว่าเป็นการส่งความสุขท้ายปีที่สนุกมากเลยครับ
ก่อนจบปีนะครับแม้โรงเรียนของเราจะปิดในวันที่ 23 ธันวาคม แต่ทางคณะผู้ใหญ่และคณะครูคำสอน ได้มีพิธีบูชาขอบพระคุณโอกาสรับศีลมหาสนิทครั้งแรกให้กับน้องๆป .3 ของเราณวัดน้อยวัดแม่พระองค์อุปถัมภ์ครับ
비비다 참네. 하루 시작 한 잔의 카페인 그리운 맘 마치 너 같아. Oh, you are.
You are, baby.
และสำหรับอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ทางโรงเรียนในเครือซาเลเซียนของเราจะต้องมีการฉลองกันทั่วหน้า นั่นก็คือกิจกรรมมาฉลองคุณพ่อบอสโกนั่นเองครับ
ซึ่งในปีนี้ได้จัดในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ เพราะความเหมาะสมในด้านเวลาที่เอื้ออำนวยต่อการจัดกิจกรรมการฉลอง และก่อนถึงวันฉลอง พวกเรามีเวลาการเตรียมจิตใจเป็นเวลา 3 วัน หรือที่เรียกว่าพิธีตีวานเตรียมฉลองครับ
สำหรับกิจกรรมพิธีการต่างๆนั้นนะครับพวกเราได้เริ่มด้วยพิธีมิสซาพร้อมกันทั้งโรงเรียน หลังจากนั้นพวกเราได้แสดงความกตัญญูต่ออธิการและคณะผู้ใหญ่ โดยพิธีการทั้งหมดจบลงในช่วงเช้าครับ
สำหรับกิจกรรมช่วงบ่ายนั้น มีกิจกรรมเกมต่างๆ และการแข่งขันกีฬา รวมถึงบิงโก ทั้งหมดที่พวกเราทำนี้เพื่อเป็นการเน้นย้ำว่าพ่อบอสโกนั้นตระหนักถึงความสำคัญของเยาวชน ว่าเยาวชนนั้นควรมีความร่าเริงอยู่เสมอ ซึ่งตรงกับหัวข้อในการจัดฉลองในปีนี้ นั่นก็คือ
ขยันศรัทธาร่าเริงครับ
ขยันศรัทธาร่าเริงครับ
เป็นไงครับเพื่อน เห็นไหมครับว่าทางโรงเรียนเซนต์ดอมินิกนะครับได้จัดกิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรมควบคู่ไปกับการเรียนการสอนด้านวิชาการ และได้บูรณาการงานประกาศข่าวดีในทุกกิจกรรมการเรียนรู้เลยครับ
แน่นอนครับ ทางคณะผู้ใหญ่ต้องการให้พวกเราเป็นนักเรียนที่เก่ง ควบคู่ไปกับการมีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของโรงเรียนเซนต์ดอมินิก นั่นก็คือ
โรงเรียนเซนต์ดอมินิกมุ่งจัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดีตามแบบนักบุญดอมินิกซาเวโอ
โรงเรียนเซนต์ดอมินิกมุ่งจัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดีตามแบบนักบุญดอมินิกซาวิโอ แล้วพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลายเรื่องราว เรื่องเล่า ร้อยพัน ต่างร่วมใจกัน ยึดมั่นในคุณความดีคำสอนของบ้านหลังนี้ พวกเรานี้ไม่เคยลืมเลือน ทุกครั้งที่คิดถึงบ้านเรื่องเล่าขานบอกเล่าความ